นี่ไง เฮ้ย Minecraft ก็ทำ โอเค อ่ะ อ่ะก่อนให้
Three, two, one, go!
ไหนลองขอฟังหน่อยดิ มีคลิปน่าสนใจด้วย
Left, right, left, right. That's how you do it. Up, down,
โอเค
up, down. That's how you do it. Left,
โอเค
down, right. Down, down, up,
น่าสนใจอ่ะ มีคลิปน่าสนใจฉะนั้นเลย
down, down, right.
อืม
Down, up, right, up, right.
ไม่รู้จะเป็นไง อาจจะฉากเฟล อาจจะฉากดี ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่อยากเห็นฉากเฟลอะ ฉากเฟลครับผม อ่ะ ไม่เป็นไร อ๋อ บ๊ายบาย